สวัสดีครับ พบกับช่องตามมาชิม Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูอาหารที่น่ากินต่างๆนะครับ ว่าจะมีเมนูอะไรบ้างและหน้าตาน่ากินขนาดไหนเรามารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ มาครับ เรามาดูร้านแรกกันเลย ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกัน วันนี้พบกับตามมาชิมช่วงรวมมิตรอาหารนะครับ เรามารับชมรูปภาพอาหารเพลินๆไปด้วยกันนะครับ และร้านแรกที่จะนำเสนอนั่นก็คือ ร้านหมูปลาร้าฮีโร่แยกคอกวัวนะครับ ร้านที่2ตามด้วยร้านเล็กใหญ่นมสดนะครับ ดูไปรอบๆนะครับ ลูกค้าเขาเยอะจริงๆนะครับร้านนี้ และนี่คือปังเย็นโกโก้ภูเขาไฟนะครับ และปังปิ้งเตาถ่านไส้สังขยา น่ากินมากๆเลยครับ น่ากินจริงๆและอร่อยมากๆครับ เราขอข้ามมาที่อาหารอีสานแซ่บๆกันบ้างนะครับ มารับชมความแซ่บไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าเราจะกินอะไรกันบ้างวันนี้ ข้าวสวยร้อนๆนะครับ ต้มเล้งซุปเปอร์นะครับ และก็ส้มตำไหลบัว กุ้งสดิ้งนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมตำไหลบัวกุ้งสดิ้งน่ากินมากใช่ไหมครับ เล้งกระดูกหมูก็น่ากินไม่แพ้กันเลยนะครับ เราทานมื้อเย็นกันนะครับวันนี้ และเรามาดูเมนูที่ทำกินเองกันนะครับ ว่าจะน่ากินขนาดไหนนะฮะ และเมนูที่ทำกินเองนั่นก็คือนะครับ ไก่เครื่องในผัดพริกไทยดำบวกไข่ดาวนะครับ หน้าตาน่ากินมากๆเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม และเรามาดูเมนูต่อไปกันนะครับ และที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เนี่ยไม่ได้ซื้อนะครับทำกินเองเช่นกัน พอจะดูออกไหมครับว่าเป็นเมนูอะไรครับคุณผู้ชม นั่นก็คือเมนูข้าวมันไก่ต้มบายตามมาชิมนะครับ น่ากินจริงๆเลย เห็นแล้วหิวเลยครับ หน้าตาน่ากินและอร่อยสุดๆไปเลยครับคุณผู้ชม ตามมาชิมจะพาคุณผู้ชมเข้าครัวทุกสัปดาห์นะครับ ทำครั้งเดียวกินได้เช้ายันเย็นไปเลยครับคุณผู้ชม และตามมาชิมจะไปกินอะไรกันอีกนั้นตามมาชมพร้อมกันเลยนะครับ และหลังเลิกงานแบบนี้นะครับ ก็แวะกินข้าวต้มกันหน่อยนะครับ สำหรับเมนูที่สั่งมานั้นนะครับ ก็มีไชโป๊ผัดไข่นะครับ ผัดผักบุ้งหมูกรอบ และยำไข่เยี่ยวม้านั่นเองนะครับ ทั้งรสชาติอร่อยและหน้าตาน่ากินมากๆครับคุณผู้ชม ถ้ายังไม่จุใจ เรามาที่ข้าวขาหมูกันต่อเลยนะครับ ต่อด้วยกุ้งผัดกะเพราไข่ดาว ทำเอาอิ่มแปร่ไปเลยครับคุณผู้ชม เราแวะมาเดินเล่นตลาดนัดตอนเย็นกันนะครับ มากินยำแหนมกันนะครับคุณผู้ชม ร้านนี้อร่อยมากครับ อยู่ในตลาด Market Today กรุงเทพกรีฑาซอย 7 นะครับ ตลาดนัด Market Today นะครับ ราคาอาหารเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ ร้านนี้ก็ราคาแค่ 40 บาทเท่านั้นเอง เราสั่งเผ็ดมากเผ็ดน้อยจะขอถั่วเพิ่มเนี่ย เราสามารถบอกแม่ค้าได้เลยนะครับ แม่ค้าใจดีมากๆเลยครับ ทางเราได้ขออนุญาตแม่ค้าแล้วนะครับ ว่าขอถ่ายคลิปหน่อย แม่ค้าบอกว่าถ่ายได้เลยลูก ลูกค้าจะได้เยอะๆ <laughs> และร้านนี้ไม่ได้มีแต่ยำแหนมนะครับ ยังมีเมนูยำอื่นๆมากมาย เช่น มียำปลาดุกฟูด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ วัตถุดิบของทางร้านเนี่ยสะอาดมาก แม่ค้าทำได้น่ากินมากๆเลยครับ เราขอวาร์ปมาที่ย่านเยาวราชกันดีกว่านะครับ เรามาเดินเล่นย่านเยาวราชกันในตอนเย็นๆนะครับ เป้าหมายที่เรามาที่เยาวราชกันก็คือจะมากินร้านดังนะครับ ก็คือร้านครัวละไมนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ช่วงแดดร่มลมตกแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีผู้คนมาเดินเล่นกันมากมายนะครับ คนเยอะมากจริงๆครับผม ทางตามมาชิมจะเดินเก็บภาพบรรยากาศย่านเยาวราชให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่า มีความน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ซอยพิพากษา1นะซอยพิพากษา1
และแล้วเราก็เดินใกล้จะถึงร้านครัวละไมแล้วนะครับ ร้านตั้งอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ และก่อนกลับเราขอเล็งร้านนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เขาจะมากินอส่วนกับราดหน้าทะเลเลยครับคนเนี้ย
นางงาม นางงาม
น่ารักมาก และแล้วก็เดินมาถึงร้านครัวละไมแล้วครับ
นั่งเลยไหมนางงาม
มาดูกันว่าหน้าตาอาหารจะน่ากินขนาดไหนนะครับ
ขวดละไมนะฮะขวดละไมไป
อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ ว้าวมากครับ อส่วนหอยนางรม กับราดหน้าทะเลหม้อไฟนะครับ และคุณผู้ชมที่อยากจะตามมาชิมนะครับ ตามมาได้ที่ย่านเยาวราชนะครับ ร้านครัวละไมเยาวราชครับผม และอีกเช่นเคยนะครับ ตามมาชิมจะขอเก็บภาพไว้เป็นความทรงจำกันอีกครั้งนะครับ และนี่คือร้านน้ำเต้าหู้ตบท้ายกันนะครับ ที่ผมเล็งไว้ กลับมาทำขนมจีนน้ำยาป่านะครับ ใส่ตีนไก่และลูกชิ้นหมูนะครับ น่ากินมากๆครับ ต่อกันที่ร้านข้าวมันไก่ซอยกรุงเทพกรีฑา 7 นะครับ วาร์ปมาอาหารเวียดนามกันบ้างนะครับ ตามมาชิมกินแหนมเนือง เปาะเปี๊ยะทอดและลาบหมูทอดนะครับ และสิ่งนี้เป็นเซตอาหารเช้าของที่พักแห่งหนึ่งนะครับ หน้าตาน่ากินมากเลย ที่หาดวอนภาบางแสนครับ ร้านนี้สไตล์แกงใต้นะครับ แกงส้มปลากระพง ใบเหลียงผัดไข่ และหมูทอดน้ำปลานะครับ และก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ ตามด้วยก๋วยจั๊บกับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำที่บางกระเจ้านะครับ สเต็กหมูไส้กรอกไก่และเฟรนช์ฟราย และมันบดครับ วาร์ปมาที่ร้านรสนิยมเดอะมอลล์บางกะปินั่นเอง หากินไปเรื่อยๆครับ ตามมาชิมสายกินครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่คิดว่าในแต่ละวัน ไม่รู้จะกินอะไรนะครับ ก็ให้มาดูวิดีโอของช่องตามมาชิมของเรานะครับ เพื่อใช้เป็นทางเลือกในการเลือกรับประทานอาหารนะครับ และอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ